สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พามาถามครับพามาตามเมลี่ครับฝันแม่นเพิ่นฝันแม่นเด้อพี่น้องครับเอาโค้งสุดท้ายแล้วครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับว่างวดนี้เพิ่นฝันเพิ่นได้ตัวใดเนาะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทางครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเอาเมลี่งวดนี้ ฝันบ่ครับฝันดีบ่
ก็ว่ามันฝันดีอยู่ ฝันเกี่ยวกับปู่ ปู่วัดป่า
ครับ
คือจั่งเพิ่นไปงานนี่ล่ะ ฝันว่าคือจั่งเพิ่นไปงานแล้วเพิ่นนั่น
อืม
แล้วกลับมาก็เลยถามเพิ่นว่า ปู่ฉันข้าวแล้วไป เพิ่นว่ายัง กะซั้นผู้ข้าสิไปอุ่นกับข้าวมาให้ฉันเด้อ
อืมครับ
ก็ความฝันก็เท่านี้ล่ะ
อ่าแต่ว่าที่ผ่านมานี่ฝันกับแม่นอยุ่นบอเมลี่
ฝันแม่นอยู่
อ่าครับ ใช้วิจารณญาณเอาเนาะ
แม่น
ครับล่องไปเบิง
อือ
ครับเป็นแนวทาง
แม่น
ได้ยินข่าวแล้วจังว่าเบาถาว่าโอ้เมลี่เพิ่นมีเส้นเพิ่นฝันแม่นเด้อว่าซั่นล่องไปถามไปตามน้ำเพิ่นเบิ่งแหน่ นี่แหละครับ กะโค้งสุดท้ายจังว่ามาถามน้ำเพิ่นเพิ่นฝันแล้ว ฝันว่าปูที่ฝันถึงปู
ปู่วัดป่า
อืมครับ อืมเอาละเมลี่มักตัวใดล่ะตีเป็นตัวใดงวดนี่
พระมันก็เป็นแปดเนาะ
อ่า
ว่ามันแปดศูนย์หกนี่ล่ะ
ค่ะ
แปดศูนย์หก
แม่น
อืม ฝันถึงปูโอ้
แม่น
ครับ
ฝันดีอยู่เดะเนาะ
มักตัวเดียว
มักตัวเดียว
ที่ผ่านมากะ มีงวดแม่น
งวดแม่น
งวด
งวดบ่แม่นคือว่าล่ะเนาะเออ
อ่าก็มีแม่นบ่
มันก็มี
อืม
เข้ามีหลุด
มีรุด อ่า ครับจังว่านี่แหละครับเพิ่นว่าเอาไปตามไปถามลองไปตามแม่เมลี่เพิ่นเบิ่งดูว่าซั่นธรรมดาเพิ่นฝันแม่นที่บ่าวเฒ่าจังว่าได้ยินมาก็เลยลองมาตามเอาไปเป็นแนวทางให้ผู้เพิ่นเพิ่นอยากจะ ตามนำเนาะเพิ่นเพิ่นอยากจะลองเบิ่งอืม
บัดนี้มื้อเช้าก็เลยใส่บาตร ปู่เพิ่นก็เลยว่า ดอกกระเจียวอย่า
อ่า
อย่าลวก เพิ่นว่าเอาสดสด
โอ้
ฮ้วย มันสิบ่แม่นอยู่บ่
อ่า <laughs> ปูเพิ่นมาดอกใส่ดอกกระเจียวเพิ่นว่าจะ
เออ เพิ่นบอกให้เอาสดสดเพิ่นว่าอย่าลวก
อ่า
เพิ่นว่า เพิ่นก็เหลียวเบิ่งหน้า
อืม อืม
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าเมลี่ตีเป็นแปดศูนย์หกบ่
แม่น แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หกเอ้าจะบ่อายุปูเพิ่นบ่
ก็จั่งว่าอายุเพิ่นก็ ห้าสิบแปดนึงเดะ
ห้าสิบแปด
แม่น
โอ้
อืม
เนาะ ห้าแปด อืม
อายุของปู่น่ะ
โอ้แต่ผ่านมาอืม
แต่ว่าเลาเลาเว้าเลาเพิ่นยิ้ม คุเที่ยเลาสิบ่นั่น เลาสิบ่เว้าหั้นนะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะครับแต่จังว่านี่แหละครับ กับมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเดือนสี่
แม่น
หกห้าครับท่านผู้ชมครับ อ่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับแนวทางของแมรี่คนมีเส้น ครับเพิ่นก็ฝันแม่นมาหลายงวดอยู่เดิพี่น้อง ครับก็ได้ยินนี่แหละได้ยินว่าเอ้าเมลี่เพิ่นฝันแม่นเด้อบ่าวเฒ่าลองไปถามไป เอาแนวทางน้ำเพิ่นเบิ่งมาสั่นอ่าจังว่ามาถามน้ำเมลี่นี่แหละเพราะว่าเมลี่เพิ่นก็เลยถามว่าเป็นจังไดงวดนี้เพิ่นฝันไปเพิ่นได้ยั่งนี่แหละก็ฝันฝันนี่โอ้
ฝันแค่นี้ล่ะ
อ่าเกี่ยวกับปูนี่เนาะ
เกี่ยวกับปู่
อืม
ปู่เพิ่นสิมาให้เลขบ่ซั้นดอก
อืมครับอืมแต่ว่าก็ตีเป็นแปดศูนย์หก
แม่น พระมันก็แปด
พระกับแปด
แม่น
อ่า
เพิ่นมาใส่นั่นก็สิว่า ใส่บาตร บาตรก็สิ ฮ้วย ก็สิว่าศูนย์ตั่ว ศูนย์กับหกตั่วเนาะแม่นบ่อือ
อ่า ศูนย์กับหกมันบอก
แปดศูนย์หกเลขสามตัว
แปดศูนย์หกอืมแปดศูนย์หกถ้าสองตัวก็ศูนย์หก
แม่น ศูนย์หกหกศูนย์
แต่ว่าถึงฝันถึงปูเพิ่นอายุปูเพิ่นเท่าไหร่เกาะ
ห้าสิบแปดปี
ห้าสิบแปด
อือ
อืมก็ติดไว้นำเนาะ
ติดไว้นำ
อ่าก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนาะครับเนาะท่านใดลองเบิงกับพิจารณาเบิงเอาครับกับเมลี่เพิ่นมีเส้นนะครับผมครับเพิ่นว่าก็มีงวดแม่นงวดบ่แม่นเด้อครับก็มาตามนะครับพิจารณาเบิ่งเอาละครับผมเอาครับจังไดกะตัวที่แมรี่มากับแปดศูนย์หกเนาะเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนอ่าให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเอาครับแนวทางของเมลี่คนมีเซนเดอร์ครับผมตามไม่พิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับกับเมลี่เพิ่นมาแปดศูนย์หกด้วยครับเพิ่นกับฝันแม่นมาหลายงวดอยู่ครับก็มีงวดเขางวดหลุดเพิ่นว่าสองโตศูนย์หกห้าแปดเนาะเมลี่เนาะอ่าลองพิจารณาเบิ่งครับเอาครับก็ตามนี้เนาะครับท่านผู้ชมพี่น้องคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้เอาสวัสดีครับ
หาเพิ่นมาให้โชค แม่น